โอ้ดูอันนี้ดิ
อืม ตรงนี้
เอ้ยมาแล้วหลุดเอ้ยหลุดอ่ะอ้า
โอเคกลับสวัสดีทุกลิ้นพันสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ New Make Creator นะครับผม วันนี้เราจะมาทำการดูดสิวกันนะครับผมด้วยเครื่องตัวนี้เลยมันชื่อว่า Good Time นะครับซึ่งผมก็เห็นอ่ามันเป็นเออมันเป็นของ xiaomi นะครับนะ
นอน
นี่แหละเป็น prop <laughs> เป็น prop นี่นะครับมันเป็นของ xiaomi นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ลูกๆของ xiaomi นะครับแอร์เห็นกันดียังไง ได้กับมาม่าไป ซึ่งเขารีวิวว่าใช้ดีพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเรามาลองกันดูดีกว่าครับตุ้ยลิ้นพัน <laughs> มันจะใช้เป็นยังไงบ้างครับโอเค เริ่มต้นในกล่องนะครับมันก็จะมี ฮ่าโหสุดยอดเลยไม่ใช่นะครับของในกล่องนะก็จะมี เอ๊ะ
แกะอันนี้ก่อน
ไหน ไหนนี่ไง นี่ไงแกะ นี่ครับของในกล่องก็จะมีด้วยกันก็คือ กระป๋องไม่ใช่เครื่องดูดสิวนะครับแล้วก็จะมีหัวให้เลือกอยู่สามแบบก็คืออันเล็กอันนี้ก่อนอ่ะวงอันตัวเล็กนะครับแล้วก็ รูปวงรี และอีกอันก็คือ วงรีเหมือนกัน ต่างกันตรงไหนวะโอเคนะครับผมมันมีสามตัวเพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้ที่เขาที่เห็นเขาใช้กันบ่อยๆก็จะเป็นตัววงรีนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเอาอันนี้แหละมาใช้
ยังไม่ได้เปิดเลย
เอาเหรอ เปิดใช่ไหม
เปิดเครื่องเออ
เดี๋ยว
ความจริงเธอต้อง
ไหนมันมีให้เลือกระดับไม่ใช่เหรออยู่ไหน
กดที่เดิมไงสอง สามดูจากตรงนี้
อ๋อ
ความจริงเธอต้องไปอันนี้หน้าก่อน
นะ
ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น แต่ไม่ต้องก็ได้
โอเคนะครับเครื่องตัวนี้ก็จะมี เขาเรียกไงไฟอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอยู่สามจุดเพราะฉะนั้นถ้าเรากดเปิดปุ๊บมันจะเป็นระดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นดูดเบาๆนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองกันแบบเบาๆกันดีกว่า เรามาลองที่หน้าผากกันก่อน ลองดูสิ ดูที่หน้าผาก ขนหน้าผากเต็มไปหมดเลย แต่มันเบามากเลยนะทุกคน ขนหน้าผาก อือหือ อืมขนหน้าผากขนคิ้ว อืม อือหือคิดว่าเส้นหมี่นะครับทุก อืม มันดูด โอ้ย อืม
เธอห้ามเกินสองวิ เอ้ยต้องค้างเกินเท่าไหร่วะ
อืม เมื่อกี้ไฟนะครับเดิน เคลื่อนผ่านไฟ อืมดูดแรงมากเลยทุกคน อืม อืมอะไรอ่ะ มาเป็นเส้นเลยเมื่อกี้
มาดูหน่อย
อืม
เธอต้องเอาลงร่องจมูก
อันนี้เราเอาที่เบสิกก็คือแก้มไงเธอ มันจะเห็นน้อยหน่อย เพราะว่าสิวมันเยอะมากตรงจมูกสิวเสี้ยน
ไอ้ต้องบอกก่อนว่าเขาห้ามเอาค้างไว้เกินสองวิไม่งั้นมันจะแดง
เออใช่มันจะขึ้นเตือนอยู่นะครับตรงหน้าจอทุกคน
แต่เธอก็แดงไปแล้วเนี่ย <laughs> แดงแล้ว
อืม แดงแล้วเหรอ ผิวแห้งมากเลยฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวาเขา อ่ะ
ปิดเลย
อืม อันนี้แค่ระดับหนึ่งก็ แรงอยู่นะไม่เลือดออกเลยเหรอ
ไม่ออก
เมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะ
มันแดง
อืมแห้งมากเลยผิวแห้งชิบหายเลยฝั่งขวา อืมแต่ปกติตรงนี้ไม่ค่อยมีก็สิวมีไหม ข้างใน
ไม่มีบอกว่าตรงจมูก
ดังนั้นเรามาลองกันที่จมูกนะเหงื่อออกแล้วอะ เหงื่อไหมเริ่มเหงื่อ
เริ่มตรงร่องนี่ไง
อืม ทำไมไม่ชัดอะเธอ
นี่ก็ชัดอะ
อืมดูดิ
โอ้โฮลี่ชิ
มันเหลืองๆโอ้ไม่
โอ้ my god เยอะเหมือนกันนี่หน้าใสๆอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
โอ้
เออ
อิว
เธอจะดูจริงๆเหรอ อืม อืม
ตรงร่องแก้มเอ้ยร่องเออร่องจมูกอะ โอ้
อืม
บึดเลยอะ
อืม คันจมูกเลย ดูทุกคนมันไปอยู่ตรงร่องไม่ใช่ตรงขอบ ซิลิโคนหมดเลยอ่ะ อืม อืม โอ้อะ ว่า ไปตรงหนวดเลย
ที่อย่าไปโดนดิเวลานี้เสร็จแล้ว <laughs> หน้าแดง
อืมทำไมอ่ะ หน้าแดงเหรอ แดงไงอุ้ยแดงเป็นรอยเลยทุกคน อันนี้คือผมค้างไว้สองไว้เกินสองวินะมันก็เลยเป็นห่อเลือด เรามาลองระดับที่สองกันดีกว่า
จมูกแทบหลุดอะ
เออ อืมไม่ติด
โอ้ ไม่ค่อยเลื่อนผ่านดิเธอเธอรีบว่ะ
อืม ไม่เห็นแดงแล้วเมื่อกี้ ดูดิทุกคน แดงเลยอ่ะอือหือ นี่คืออะไรอ่ะ
ที่มันลอกไงหน้าลอก
หน้าลอก อ๋อดึงไม่ออก
<laughs>
<laughs> มันดึงไม่ออก
เธอย้ำที่เดิมมันก็มีเลือดห่อขึ้นมา เธออย่าไปย้ำนะ
อืมอืม <laughs> ทำไมไม่ติดวะตรงเนี้ย
ติด บอก
อืม
ของเธอไม่ค่อยออกว่าเธอไม่ค่อยมีอ่ะ
อ่าดึงไม่ออก เนี่ยจิ้มไม่โดนรูอ้าว อิหยังวะ
ก็ก็ปล่อยไว้นานเกินไง
เรามาลองดูขั้นที่สามมันเลยดีกว่า
เธอหน้าแดงไม่ไหวแล้วอ่ะ
แดงอ่ะทุกคนโอ้โห ยังกระโดนดูด ก็โดนดูด
คนบ้าเลยโดนดูด
อืม อืม
อุ้ยวันนี้แรงอ่ะ
อืม อืมโคตรแดงเลย
โอ้
อะไรวะ
อุ้ยนี่อันนี้ไม่หลุดออกมา
จิวเซียนดำๆเลยเป็นตอเลยโอ้ยดึงไม่ออก มันดูดแน่นมาทุกคน อืมอืม โอ้ชิตเป็นน้ำเหลืองเลย อืมน่าเกลียดจังเลย ไม่โดน ไม่ติด อ้าว
เนี่ย
เนี่ย
อ๋ออันนี้ท่านั้นหลุดนะ รู้สึกอะ
อืม น้องเขารู้แล้วเดี๋ยวเขาจะลองกดมันดูแบบอันนี้คือที่ผมทำนี่คือไม่ต้องกดเลยนะยังแดงชิบหายเลยถ้าลองกดดูมันจะเป็นไงวะ
กดยังไง
ก็คือแค่ลงน้ำหนักไปอ่ะ
อ๋อ ถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกเธอหน้าแหกแน่
อืม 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 อืมดึงไม่ออก
ถ้าเป็นของเขาคือจะเยอะมากเลยเพราะว่าไม่ทำมาเดือนนึงอะ
อืม
ตอนนี้ทำไม่ได้เพราะว่าไปเสริมจมูกมา <laughs> ยังทำไม่ได้ <laughs> อยากทำอยู่
นี่ไงถ้ากดดูดิ อืม ขนจมูก อืม
ดูคาง
ทางด้วยเหรอ
ได้
อ้า
ถ้ามันหลุด
อืม อืม
โอ้ยดูอันนี้ดิ
อืม อืม
ไม่หลุด เอ้ยมาแล้วหลุดเฮ้ยหลุดอ่ะอ้าว
อย่า
หมั่นไส้วะ
อิว อืม
เธอดูดิ
อะไรวะ อ่า What the fuck is this? ฮะ ปิดนี่ก่อน ปิดนี่ก่อน อืม นี่ <laughs> โอ้โคตรแดงเลย อืมนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับสำหรับการรีวิว อันนี้คือบอกก่อนนะว่า อ่าผมไม่ได้ใช้ครีมล้างหน้าอะไรทั้งนั้นตลอดประมาณกี่เดือนแล้วประมาณเดือนที่ผ่านมาไม่ไม่ได้ใช้ครีมอะไรทั้งนั้นเลย ก็คือล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วบางทีก็ไม่ล้างด้วย ก็เป็นจะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้า อืมแต่รอยแดงเยอะที่หายกี่วันหายเอ้ยตรงนี้ห่อตรงนี้ห่อเลือดเลย
จะบอก จะบอก ให้เขาพูด
อืม
<laughs> จะบอกว่าถ้า เอาน้ำอุ่นอะล้างหน้าก่อนหรือประคบหน้าก่อนอะมันจะเปิดรูขุมขน ทำให้สิวออกเยอะกว่านี้ พอทำอันนี้เสร็จเธอต้องประคบด้วยน้ำเย็นทำให้หน้ารูขุมขนมันปิดแล้วก็เธอต้องประคบรอยช้ำด้วยเพราะว่ามันแดงเกิน
อืม ไปเซเว่นไงวะ
<laughs> เธอต้องใส่แมสตลอด
กี่วันหายวะ อืม
ประมาณสามวัน
อื
<laughs> มันจะช้ำอ่ะ
ม
เคยเห็นช้ำไหม
อืม
มันจะช้ำเขาเคยเป็นนะเธอตอนทำแรกๆเขาก็เป็นอย่างเงี้ย
อื
<laughs> ตอนนี้เสียนแล้วไม่ช้ำ
ม แล้วไปเธอไปทำให้เขา
อ๋อเธอทำไปแล้วแล้วเขานอนอยู่อ่ะ เขาหลับอยู่เธอก็มาอันนี้ตอนนั้นน่ะ
โอเคนะครับทุกคนด้วยลิ้นมันเอาละครับทุกคนยังไงก็ ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้คลิปผมด้วยครับ จบไว้แล้วสำหรับการรีวิวนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปถัดไป เจอกันในคลิปถัดไปลิ้นพันหมดแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย เฮ้ กดไงวะลืม